พร้อมแล้ว
ดึงค่ะ เอ้าเอ้าโอ้ยสีฟ้ามาแรงมากค่ะ ลุกลุกอ่ะดึง ดึง ดึง ดึงแล้วถอยนะคะ ดึงแล้วถอย รอบแรกฝั่งขวามือนะคะ รวมมิตรสีฟ้านะคะ ชนะในรอบที่หนึ่ง เตรียมท่าเลยค่ะ ดึง สีแดงดึง ดึง สีแดงดึง ตอนนี้สีฟ้ามาแรงค่ะ สีฟ้ามาแรง สีชมพู สีเหลืองนะคะ
มีแต่ตัวน้อยๆสีแดง
สีแดงออกแรงหน่อยค่ะ ดึง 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 สีฟ้าดึง สีแดงสู้สู้ สีฟ้าสู้สู้ สีเหลืองสู้สู้ สีชมพูสู้สู้ ในรอบที่สองนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ สี รวมมิตรสีชมพูกับสีฟ้านะคะ เสมอนะคะ เสมอ